สวัสดีครับร้านลุงแดงเครื่องมือเกษตรจันทบุรีนะครับ วันนี้พามาชมมาเที่ยวร้านเนาะ ครับผมห่างหายไปหลายวันครับ ทั้งป่วยเอ่ยพักร้อนเอ่ย พักร้อนไปสี่เดือนครับ ป่วยไปอีกสิบห้าวัน รวมๆแล้วก็เกือบห้าเดือนครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มชุดนะครับ ทุกตัวเป็นสินค้าพร้อมจำหน่ายพร้อมใช้งานนะครับ จากชมคลิปการทำงานของเครื่องยนต์ ต่างๆทักมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มกระเช้า อันนี้เป็นรถเข็น สี่หนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ พอจะมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องดับเพลิง อันนี้เป็นรถตัดหญ้า ตอนนี้ทางร้านจะเหลือแต่ยี่สิบเอ็ดแรงเยอะนะครับตอนนี้ ทุกคันพร้อมใช้งานนะครับ สภาพพี่มาดูเองไม่สวยหรอกพี่ใช้ดีเฉยครับ นี่ก็จะเป็นปั๊มชุด เครื่องยนต์ก็พอจะมีเหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ เป็นอะไหล่ของรถตัดหญ้า มีปั๊มนิ้ว ห้าหนึ่งศูนย์นะครับติดเครื่อง อันนี้จะเป็นปั๊มเปล่าครับ เครื่องยนต์เครื่องตระกูล L พอจะมีอยู่ครับ ยันมาสามสูบสี่สูบ ข้างในก็จะเป็นรถ ตัดหญ้าเดินตาม เป็น รถพรวนดิน ครับผมมีทั้งอะไหล่มีทั้ง ตัวที่ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ทุกคันพร้อมใช้งานหมดครับ ส่วนหน้าอะไหล่ของรถตัดหญ้านะครับนี่มีเลยอยู่ในตู้ไม่ต้องรอนะครับ สั่งมาพร้อมส่ง หน้าร้านพร้อมเปลี่ยนครับ เป็นพวกอะไหล่ บางอย่างก็มีครับบางทีก็หมด แวะมาดูกันได้มีพวกยางในยางนอกสายพาน สายพานรถตัดหญ้ามีทุกเบอร์นะครับจะเป็นร่อง C ร่อง B มีหมด อันนี้เป็นยางนอกรถตัดหญ้าสเปค ไหนมีครับ ไม่ใช่ Lazada แน่นอนครับ สเปคติดรถเลย อันนี้ก็เป็นรถตัดหญ้าจะมีสองคันนี้ที่เป็นอะไร เอาไว้สำรองให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าทางร้านไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีอะไร ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมถอดให้เลย นี่ครับ คาวาซากิ ยี่สิบเอ็ด แรงติดนะ เครื่องตัวเนี้ย พร้อมใช้เลย ลูกค้ามาแล้วครับ อยู่หน้าร้าน อันนี้ก็จะเป็นยางใหม่รถตัดหญ้าตระกูล ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ อันนี้เป็นยางแอร์บัสมือสอง รถมอเตอร์ไซค์ก็พอจะมีอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สนใจติดต่อ ร้านลุงแดงเครื่องมือเกษตรจันทบุรี ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า หก ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเสมอครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าเข้าพอดี